ก็ขอให้มีความสุขด้วยการดำรงชีวิต ทุกท่านทุกคน ทุกทนหน้ากัน ในโลก ในโลกอันนี้ ในพื้นแผ่นดินอันนี้ แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังนะ เฝ้าระวัง เฝ้าระวังหลายเรื่อง ภัยข้างนอก ภัยใกล้ตัว ภัยในตัว มันจะไม่ออกฤทธิ์ ยังมันมันยังไม่แผงฤทธิ์ มันยังไม่แสดง ภัยใกล้ตัวก็คือ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความที่ สิ่งที่เราไม่ปรารถนา แต่มันจะเกิดจะมี ถูกใจไม่ถูกใจ ถูกต้อง ถูกต้อง ความถูกใจเฉยๆ ยังไม่ใช่ธรรมะ ความที่ได้ดั่งใจเฉยๆยังไม่ใช่ธรรมะ